ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณสิริวิภาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะ รับของเลยค่ะ ค่ะแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ แม่ส่งมังคุดมาให้นี่เอง หญิงมากินด้วยกันไหม
กินกินอยากกินมาก
นี่เลย
พี่มุกแล้วลูกสีเขียวนี่กินได้ด้วยไหมอ่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย กินได้ดิ
ยามลมโชยมา พาใจห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน
การทำมังคุดคัด อุปกรณ์ประกอบด้วย มังคุดเขียว มีดเล่มเล็ก เกลือ น้ำสะอาด หนึ่งกะละมัง ขั้นตอนการทำ นำเกลือละลายในน้ำสะอาด นำมังคุดเขียวมาล้างน้ำ ใช้มีดตัดส่วนหัวและส่วนท้ายออก ในการคัดมังคุดนั้น ให้นำมังคุดล้างน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ยางมังคุดออกและไม่ติดมือ ทำการปอกเปลือกมังคุดชั้นนอกออกทั้งหมด ต่อด้วยปอกเปลือกมังคุดชั้นในออกทั้งหมด ระวังอย่าให้โดนเนื้อมังคุด น้ำที่ใช้ล้างนั้นนอกจากเกลือแล้ว สามารถใช้น้ำปูนใส สารส้ม หรือมะนาวก็แทนได้ เพื่อมังคุดคงความกรอบและคงเนื้อสีขาวได้นานขึ้น เท่านี้เราก็ได้มังคุดคัดที่สดสะอาดไว้รับประทานแล้ว ทำการคัดมังคุดตามจำนวนที่เราต้องการ การเลือกมังคุดมาคัด เลือกมังคุดที่มีลักษณะไม่สุก ไม่แตกเข็ม หรือมีสีบนผล เลือกผลเปลือกสีเขียว อายุนับจากการออกดอกแล้วประมาณ เก้าสิบ วัน หรือก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่ง เดือน สรรพคุณยางมังคุด ยางมังคุดมีลักษณะเป็นสารสีเหลือง ในผลมังคุด มีประโยชน์อย่างมากต่ออุตสาหกรรมหลายประเภท อาทิ อุตสาหกรรมยา สำหรับการรักษาโรค อาทิเช่น โรคมะเร็ง โรคเอดส์ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ภูมิแพ้ และยารักษาโรคผิวหนัง อุตสาหกรรมพลาสติก เมื่อนำมาผสมกับสารโพลีเอสเตอร์ที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมพลาสติก จะช่วยให้สามารถยืดอายุการใช้งานได้หลายเท่า อุตสาหกรรมอาหาร เพราะมีฤทธิ์ในด้านการยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ สรีรวิทยาหรือลักษณะของผลมังคุด ผลมังคุดมีการเจริญเติบโตจากต้นมังคุดที่มีการออกยอดและผลิดอกทำให้เป็นผลมังคุด ผลมังคุดที่สมบูรณ์ ผลจะมีสีขาวอมเหลืองสม่ำเสมอ สู่ผลมีสีเหลืองอมเขียว มีจุดสีชมพูกระจัดกระจายในบางส่วนของผล ผลที่มีสีชมพูสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยวเพื่อการค้า ผลที่มีสีแดงหรือน้ำตาลอมแดงบางครั้งแต้มสีม่วง เป็นระยะที่รับประทานได้ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี ตลอดทั้งการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของผล หลังจากผลนั้นเจริญเต็มที่แล้วไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ระยะที่ผลสุกมีการเปลี่ยนแปลงทั้งกายภาพและเคมี ภายในผลได้มีการลดปริมาณและเปลี่ยนรูปของแป้งไปเป็นน้ำตาล ปริมาณกรดลดลง ผลมีความนิ่มเพิ่มขึ้น ในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการนำมังคุดคัดมาเสียบไม้รับประทานจำนวนมาก เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช ในขณะที่มีคนนิยมรับประทานมังคุดสุกจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย มีส่วนช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอย ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้า ลดความเครียด เนื้อมังคุดเขียวหรือมังคุดคัดนั้น สามารถนำมาประกอบอาหารได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เช่น แกงส้ม ยำมังคุด มังคุดลอยแก้ว แยมมังคุด มังคุดกวน เป็นต้น จะเห็นได้ว่ามังคุดนั้นมีประโยชน์มากมาย ในการเพาะพันธุ์มังคุดนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่น การเพาะเมล็ด การเสียบยอด และการทาบกิ่ง ปัจจุบันมีการนิยมปลูกต้นมังคุดอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะที่ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่เสร็จแล้วมังคุดคัดลองชิมดูไหมรสสัมผัสก็จะกรอบๆรสชาติก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆลองชิมดู เป็นไงอร่อยไหม
อืมอร่อยอ่ะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันกินได้ด้วยเนี่ย
กินได้สิ
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่ง ซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืน ข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วง เจ้าดอกอย่ารวงถูกใครใส่ฟืน บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบินหาย รถไฟสายตายฝากใจเราไปด้วยเอ้ย คิดถึงวันเก่ามาจาก